พูดผ่ายแล้วยาเอ้ย
โอ้ย ให้ละมันเดียว คนผู้ดีขอตับเจ้ากะให้แล้วได้ คนผู้ดีคันขอไตเจ้ากะจง อันยาเอ้ย คนผู้ดีขอขี้เพียบ่จงหมอกะเล่นหนี ตั้งแต่นี้ไปแหกแหก แต่นี้ไปนาสายสวยซี่เบิ่งดู โอ้ย สายปีให้ใหญ่ มือให้ยาวข้าวให้ยืนเบิ่งดู คันปีเดือนในผ่านได้เนาะ อ้าปากตานสิจ่าว่าคันตอดอม ตั้งแต่นี้ไปแหกแหก แต่นี้ไปนาเฮ็ดไว้แล้ว คนผู้ดีแล้ว ตั้งไว้แล้ว ไว้ไปมาทองเบิ่งดู โอ้ย แค่ละตั้งเวียงทองไว้ไปมามาเดี๋ยว รู้สึกสร้างห้องกว้างให้อยู่ดี ตั้งแต่สีสายเหลี่ยมเทียมจันทร์ 15 ค่ำไหนเนาะ สีสายเหลี่ยมเทียมแก้วหน่วยมานี่สาธุ แค่ละบัดนี้แล้ว ถ้าละบัดนี้แล้ว คนผู้ดีพัดกะดีวีกะซื่นละได้อันยาโอ้ย ซื่นใจอัน ถ้าหลานก็ย่องไปมา คันคือเก่า เอาเบิ่งดู ฮักษาขวานอีนางน้อยให้เฒ่าเบิ่งดู แน่แล้วฮักษาเจ้าอีนางละให้มันยืนเบิ่งดู คำแพงเอ้ย น้ำต้มจิตให้เพิ่นใส แค่ละบัดนี้แล้วน้ำต้มใจให้เพิ่นซื่น โอ้ย บัดนี้แล้วน้ำไปต้มใจไก่คือไก่ต้มหังเบิ่งดู ไปนั่งล้อมผ้าเขาเพิ่นให้นะ แค่ละบัดนี้แล้วไปนั่งล้อมผ้าป่าเพิ่นให้ยายเวกตับจิตตับไตการใส่ให้รับรองเบิ่งดู ไปน้ำมิงเพิ่นให้ทัน โอ้ย ไปน้ำคนใดไปซอกใส่ขวัญนั้น ให้ตามมา เมื่อละบ่เบียร์นะครับว่าเปิดจะนี่
เบียร์เด้
เอามานี่
เงิน
ข้างล่างมันเห็นบ่
มาสิเปิดให้
นี่ นี่เปิด
มานี่
นี่น้ำแข็งในกระติก
ใกล้สิแล้วแล้วเด้อ บ่ได้สิเอาข้าวเอาขวัญเด้อ มาอยู่เนื้อเสื้อพิงแหละบัดนี้
อ้าว พ่อหมอ
ใส่น้ำแข็งมาตั้ง
เออ ใส่น้ำแข็งพ่อหมอนี่ หมอแคนแน่ หมอแคนนำ มือท้ายดิ
บางบ่อนก็แล้วไว บางบ่อนก็แล้วช้า ยาวนะ มันบ่คือกัน แต่ละบ่อน เอาไป
เอาเนี่ย
เอาตุ่งไปทางนั้น เออ ตุ่งมาทางพี้ บ่ต้องตุ่งมาหานี่
เอา เด้พ่อหมอเพิ่นเอาเลยดิ หมอเคนได้เลยบ่ นะ เอาซะ เอามันหมดซะ
เอา อย่ามา มาพี้ลูกนะ มา ให้ลูกมานี่ เออ อย่ามาป้อน เออ น้องอย่างเงี้ยมานี่ มาลุงมากล่าว ก็มีเก้าอี้ กับเก้าอี้ก็ได้ตั้ง เอาตั้งใส่ตู้เตียงไว้ก็ได้
ละ นั่นนี่ละ
คันเหยาธรรมดา กับคันบ่ได้ปกปิดเรือน บ่ได้เสียดอกเหล้านะ คันนี้ได้เสีย เพราะว่าได้ออกจากสายคาเรือนไป คันเหยาธรรมดาก็มี
เสียดอกพ่อหมอ
เออ มันไปตามฮีตตามคอง
ตามฮีตคองละ บ่ได้เว้าดอก เออ
แต่ซ้ำนี้นะต้องมี เหยาวางใดก็ต้องมีของข้อยนะ
ตีได้ทานดอก แม่เอ้ย
บ่ให้ตีได้ก็ตีก็บ่ต้องเอามาเหยา
แนมเฮ็ดแล้วสว่างใจไปนี่ละ เฮ็ดไปเฮ็ดอะไร ค่อยก็ได้
แล้วสิได้ลูกผู้อยู่นำน่ะ
นี่ นี่
พนมมือขึ้นอธิษฐานจำเอาไข่ไว้ให้ถึงหน่วยเกลี้ยงหน่วยงาม เออ เกลี้ยงจังรอด ปอดจังไหม ให้ดีให้เซาเป็นบ้านให้ดีเป็นปีให้
เห็นเพิ่นสู้กิน
เซาเจ็บเซาไข้เซาข้าวเซาโซ่ บ่ให้ตายมื้อนี้มื้ออื่นให้ 10 ปี 20 ปีพุ้น
เอา จับเอา
เบิ่งจบเจือแล้วจังจับไข่นะ บ่ให้จับหน่วยนั้นหน่วยนี้ได้ มักหน่วยใดเอาหน่วยนั้น ตั้งใจ เออ เอา เอาอีก บัดนี้ลูกผู้ใดอีก
ลูกผู้กบ
เอาแต่ผู้อยู่นี่ผู้กบ
ผู้ไปอย่า
ผู้ไปอย่าพาจับ
จับเชิญต้นแม่
เออ เอาผู้ใดเลย
เขาอยู่ เออ รีบจับ
เนี่ย เอามาพี่หน่อย มาเต้นงานจากประเทศไทยเดี๋ยวนี้ เออ
เอาจากประเทศไทย
นั่นแหละ ใครเตะไปบอกให้ใส่มา ตาหมอตามาก็เห็นหุ่ง เอาเจ้ากันน้ำมาเนี่ยนะ มันนั่น อันนี้ตกที่บางๆนะ มันออก อันนี้มันบ่จบ
โอ้ จอกอัน อันบางๆ อันนั้นมาเนี่ย เฮ้ย ผม เออ อันนี้ผมบางๆ เออ
เออ
บางๆ บ่อยากจบบ่
แต่หมอนี่เมาเหล้าเมาเบียร์เขาล้อทั่วที่แต่ เออ นั่นนี่ใครนี่ จะบ่เห็น อ้าว เงียบเขา
มันไปโทรมาเขาเป็น
ลูกสาวเพิ่น เพิ่นบ่อยากรับได้ บ่ เพิ่นน่ะว่าแม่เขาโทรมาหลายเทื่อแล้ว รับเขาแน่
เพิ่นสิรับได้บ่แฮง
บ่รับ เพิ่นว่ามีกิ๊กเด้อหา
ผู้สาวโทรมา
เป็นโทษเป็นโทษเด้อ
อ้าว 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 มาเด้อ ขวัญเอ้ย นำกันเด้อ
เอ้ย เว้ายากเนาะพี่ตำรวจ
อ่ะ นบมือ นบมือ เออ จ้า บ่นบกันแล้ว นบแล้วก็ให้เราลงนั่นล่ะ มันขึ้นอยู่จะได้จังโน้น
เสียบ อ่ะ เอาเสียบ หมอนั่น มันถ่ายอยู่ตรงนี้ มันใส่
อ้าว อ้าว
เจ้า
อ้าว แค่ละบัดนี้แล้ว สายมาพ่อปานีสาธุ พากันมานั่งล้อมพาเข้าให้นะ มื้อนี้แล้วอีแม่โอ้ย ลูกและเต้ามานั่งล้อมพาปากไก่ใหญ่ พันละเวงตับที่ตับไตการใส่การเต้าลง ซอยมาพ่อปานีพาเข้าเข้ากระแดง เนี่ยแล้วให้ละซอยมาพ่อปานีพาแกง เขากล่าวหุงผงอีแม่เอ้ย พาเข้าลูกจะตั้งสาบาย โอ้ย แค่ละมื้อนี้แล้วพาง่ายลูกจะตั้งสาอ่อนได้เด้อ บ่แม่นบ่แม่น ตั้งแต่ในมื้อนี้ค่อยกะว่ามื้อสามยามแม่นแล้วนะอีแม่เอ้ย มันจะมีมุตตาสู ตัวใบนี้เอิ้นว่าตัวใบจันทร์ ถ้าละกันบัดนี้ว่ากันไม่แก้วได้เนาะ ลูกนักตกแต่งแก้วมาผ้าพันนั้นแล้ว มีทั้งเปลือกหัวสั้น ถ้าละในมื้อนี้มีทั้งมันหัวซองกล้วยน้อย มาลาพร้อมทำมาแล้ว ทั้งขนมข้าวต้มพันหมากอ่อน บ่แม่นบ่อนแต่ตัวเจ้าบ่กินได้เนาะ แค่ละมื้อนี้แล้วค่อยกะว่าสินำมีไงทันแล้วได้คำแพงเอ้ย โอ้ย สินำทันได้ไปซอกใส่ขวัญนั้นไหลตามมา ซอยมาพ่อปานนี้ เนี่ยแล้วให้ละซอยมาพ่อปานนี้ขวัญเจ้าเอ้ย คันได้ยินเสียงเอิ้น และเสียงเซิ้นเซิ้นให้เจ้าตามมาเด้อคำแพง ตามมา ใครมา โอ้ย แค่ละมื้อนี้แล้ว คนผู้นี้นั่นแล้วคำแพงเอ้ย ในบ้านมันได้ ตั้งแต่คนผู้นี้ลูกกกแต่นาลูกหลาแทนงแล้วได้ ผู้ตั้งน้ำใส่หัว ผู้กงขั้วเขาใส่หลัง หาละคนผู้นี้แค่ของสร้างใส่หัวคำแพงเอ้ย เขาก็ยอมยอมแล้วยอมโดยสารภาพ ลาภตัวนี้ขอให้เจ้าตาย หาละคนผู้นี้ผิดต่อผู้ให้เจ้าพิมพ์ไปหน้าซาเย้ยแม่เอ้ย โอ้ย แค่ละคนผู้นี้ผิดต่อพระให้เจ้าทิ้งขึ้นหลังได้ อย่าไปซักผู้หน้า อย่าไปซ่าผู้ถอย กับผู้หน้าแห่งหน้าใด แนวนั้นแล้วคันละซาผู้ถอยแห่งถอยเด้นอ เด็กเล็กบ่จักถอยดอก แนวนั้นแล้วเด็กน้อยบ่จักความ คันละถึงจังใดก็ตามทอนเจ้าอีเฒ่าแก่แล้วเนื้อเหี่ยวหนังยาน หูตาเสียบ่มีใสแจ้ง หาละเฒ่าแก่แล้วย่อขาดบ่ไหวได้เด้อคำแพงเอ้ย โอ้ย เฒ่าแก่แล้วย่อไถก็บ่ขึ้น ดวงมาลาก็บ่เกิง สาธุ ถึงจังใดก็ตามทอน บ่ได้ตีแก่หน้าดำบ่แดงบ่ได้หว่า แนวแล้วบ่ได้เอาแก่หน้ามือสีบ่เอาได้เด้อ พันนี้แล้วลูกเจ้านั้นรักเจ้าปานแตง หาละลูกเจ้านั้นแพงเจ้าปานไข่ คำแพงเอ้ย จังได้ต้มไก่ขาวเท้าไก่หอมถนอมตุ้มถนอมขวัญ คันละบัดนี้แล้ว หาละขวัญเจ้านั้นเมือให้ลูกเจ้านำห้องหาแล้วได้ หาละขวัญเมือหน้าลูกเจ้านำห้องใส่ มาเด้อ มาละ บัดจะนึงแล้ว หาละขวัญเจ้านั้นเมือให้ไปส้นป่าหญ้าคา หาละขวัญเมือหน้าไปส้นป่าเหล้า ป่าเหล้าเจ้าอย่าทอดทิ้ง คำแพงเอ้ย
บ่เอาพื้นกับบ่ทอก็ให้มาเด้อ
คันละบัดนี้แล้วขวัญเจ้าเอ้ยขวัญหัวพร้อม คันขวัญตีนให้ย่ายยาง
มาเด้อ มาเด้อ
มาอยู่ตาแบงรอดเบิ่งดู มื้อนี้แล้วหาละว่าขวัญปอดมาอยู่ปอดแดงใส คนในใจอยู่ในท้อง หาละขวัญเจ้าเอ้ย คันได้ยินเสียงฮ้อง เสียงเซินเซินให้เจ้าตามมาเด้
อ
เนี่ยแหละเรามาอยู่เฮือนยาแฟนมุงนาเบิ่งดู โอ้ย มาอยู่เฮือนยาคามุงทีมาแล้ว สังกะสีพร้อมเพดานเพิ่นบ่ใส่ดอก ทางไม้ไผ่บ่ใส่เอาเป็นกะยุง มาแล้วให้ไปลักไม้ขาวเบิ่งดู โอ้ย ให้เป็นหน้าไม้แก่น มาเด้อ แน่นเป็นตุ่มลมต้องบ่ให้ทิ้ง ตั้งแต่มาว่าแล้วขวัญตามมาอยู่ตาแดงรอด ขวัญปอดมาอยู่ปอดแดงใส หาละขวัญหัวใจอยู่แนวในท้อง ขวัญเจ้าเอ้ย คันได้ยินเสียงฮ้อง และเสียงเซินเซินให้เจ้าตามมาแล้ว โลกา
มา
โอ้ย คันละบัดนี้แล้วค่อยกะว่าลูกกกแทนหน้ากะตำถอน คันละบัดนี้แล้วคันลูกหลาแทนหงคำแพงโอ้ย พร้อมกันแล้วเป็นปีกแมงคาบแนวใด หาละรับกันแล้วเป็นปีกแมงดาตีกันขึ้นพื้นสิบได้หัวมา หาละตีกันขึ้นพื้นซาวเจ้าห่วมกี่ โอ้ย ตีกันเข้าพื้นเจ้าห่วมกะสวย บัดนี้แล้วตกน้ำได้น้ำงม หาละบัดนี้แล้วตกต้มได้น้ำมันใส่คำได้ยามแกงขึ้นต้นไม้เริ่มแก่ลงแล้ว ค่อยกะว่าขวัญหัวมาอยู่หัวหนังเฝา บัดนี้แล้วขวัญกะเก้ามาอยู่เก้า
มาแล้วเพิ่น
ปล่อย
ปล่อยเพิ่น
32 ขวัญพร้อมกันเข้ามาเข้า หาละ 92 ขวัญพร้อมกันเข้ามาโฮมเบิ่งดู หาละมาคุณคำกองคำเพียงหัวเขา มาเด้อ มาคุณเจ้าเจ้ามานี่
พอดี
จังได้เลี้ยงกันเนาะ
ตั้งแต่นี้ให้แห้ง ตอนนี้ไปนามาเขาล่างจะเป็นสามมาเขาขาดจะเป็น กินกับเมียยาก กินกับเมียข้า มื้อนี้แล้วขึ้นมาได้ ไม่ใช่ความเก่ามาเยอะ มาอยู่ใส่เขามาอยู่เราขายของ ถ้าละมาแล้วค่อยกะว่าแล้ว มาเป็นละไม้ขาวเบิ่งดู โอ้ย เป็นละไม้แกน มาเด้อ ลมตองไปตี จักเล็กพ่ออย่าถอย โอ้ย มันนี่แล้วสักหน่อยพ่ออย่าใจเบิ่งดู คำเพลง โอ้ย
เดี๋ยวมาถ่าย
คันละบัดนี้แล้วผู้หนึ่งแล้วผู้สองซ้ำนี่ต่อ ผู้สามนอที่นี่คันเอาเจ้าอีหลี คันละบัดนี้แล้วนำขวัญแข้งมาอยู่แข้งลีลา คำเพลงเอ๋ย ขวัญขามาอยู่ขาลีลอย มาละขวัญทองน้อยให้มาอยู่ทองน้อยกินเหล้า มาผู้ดูขวัญเงามาอยู่เงาแยง
มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ขวัญข้อมาอยู่ข้อสวมสอย คันละบัดนี้แล้วขวัญนิ้วก้อยให้มาอยู่นิ้วก้อยสวมแหวน คันขวัญแขนมาอยู่แขนสวมสลายดอกปากแหวน มาเด้อ มานำเสียงผ้าแพรมาอยู่กับแขน มานำเสียงผ้าแพรตุ้มหัวคิง พอละในมื้อนี้มาเขาล่างอย่าเหม็นสาบได้เด้อคำเพลงเอ้ย โอ้ย มาเขาข้างจะเหม็นกุยได้เด้อ กินข้าวปีหายหัก ห้าละบัดนี้แล้วแค่มาปีหายไข่ขึ้นมาได้ของเขา มาอยู่วันไข่เขา แค่ละแล้วนี่แหละมาอยู่แล้วไข่ของมานอนกองตันอยู่ มาว่าแล้วคิดต่อเงิน เงินสิแล่นมากองอยู่ท้อง โอ้ย คิดต่อทอง ทองสิแล่นมาเข้าในกระเป๋าอยู่บ่ขาด เมื่อเจ็บไปบ่อยของเจ้าผู้สุคน แค่ละบัดจะเงินแล้วคิดต่อเงินเดี๋ยวแก้วแสมาเอาอ่างสายมาให้เขาอยู่บ่ถอยสาธุ โชคข้าได้เมื่อรุ่นเบิ่งดู ข้าละบุญได้เมื่อหน้าลาเสียหง มาเด้อ
มาเด้อ
เอา โอ้ย เจ้างามคือไฟไปมาคือเกาว่าปะบอจากตันตอดงสาธุ ถ้าละมาไว้แล้วให้มาจับไก่ออตุ๊กตาขันหองเบิ่งดู โอ้ย จับไก่ทองตุ๊กตาขันหมอนม้วนอุ้ยคือไฟที่ผมดู จับมันมันสักทีให้เทียง แนวนั้นแล้วลมเสียห้อยมาต้องอย่าสุติงได้เด้อ คำแพง โอ้ย ถ้าละแหกกันนี้ไปนาใจดีเป็นเจ้าสร้างใจกว้างเป็นพ่อแม่คน ไว้สักผู้หน้าซาผู้ถอย โอ้ย แค่ละบัดนี้แล้วแล้ว บัดจังนึงแล้ว ตกปีหนาวข้าวปีไข่ได้ปีเป็นเดือนปีป่วย บัดจังนึงแล้ว กินว่าเป็นลูกสิป้อนนอนบ่หลับลูกสิเบิ่งยามหนาว ลูกสิได้อยู่ซ่อน ยามฮ้อนลูกเต้าได้พักปี้ ถ้าละมาแล้วสีเสลี่ยมเลี่ยมจันทร์สีมาคำสีเสลี่ยมเลี่ยมเกวมณีสาธุ ท่านบ่นั่งบ่อยเกิดเป็นขวัญ มาแล้วบ่นอนจะเป็นเส้นหัวใจเวียนจะได้เป็นมาปินได้เนอะ วัวและควายควายตกยอมจับมาตกกินไหน ตั้งแต่กี้ก็แม่แล้ว คำแพงเอ้ย ตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่ก่อนยังเด็ก ตั้งแต่เฮายังเล็กอยู่เน่าในท้อง ตั้งแต่กี้กินบ่เป็น พ่อแม่ป้อนนอนบ่หลับ พ่อแม่เบิ่งลูกแพงเอ้ย ยามหนาวพ่อแม่ได้อยู่สวน ยามฮ้อนพ่อแม่ได้ไปที่ นั่นล่ะตั้งแต่กี้แล้วแต่เจ้ายังน้อยอยากกินซี้นแม่ก็นำไปหานั่นเด้ ซุมหมู่เจ้านั่นแล้วอยากกินปลาแม่ก็นำไปซื้อ มื้อนี้แล้วแม่ได้เจ็บน้ำตีนน้ำมือซุมเจ้าได้ปัดเป่าได้เด้อ ปัดเป่าให้เป็นนั่นให้อยู่ดี ตั้งแต่เฮ็ดไปแล้วสาธุให้อยู่ดีมีแฮงกินได้เบิ่งดู ค่อยก็ว่าต้นดอกไม้เหลือโกกลาง โอ้
อ้าว ลง มือลงดู
มือลง มือลง จบแล้ว
ตั้งใจ ตั้งใจ
ตั้งใจ ตั้งจิตตั้งใจ บ่แม่นดอก เป็นอะไร
เป็นไร สว่างเลยว่า นั่งเข้าไปนั่งได้
ฮะ ตั้งใจอยู่แล้ววะ
จ้า
นี่แน่ผู้นี้
ความดันแล้วเราบ่ได้กินข้าว
บ่
ยังไปนั่ง
เป็นอะไร
กินได้
บ่ได้เป็นหยังแล้ววะ เออ บ่ได้ขึ้นเห็นบ่ลีกบ่นไป
เปิดกล้องเนี่ย เปิดกล้อง เปิดกล้อง เปิดทาง เปิดทาง เอาสาธุ สาธุ พุทโธ พุทธัง กำจัดออกไป ธัมโม ธัมมัง กำจัดออกไป สังโฆ สังฆัง กำจัดออกไป อย่าเข้ามาใกล้ เสนา บ่โดนปัดบ่นอน บ่เกิดเป็นขอน ปัดบ่นอน บ่เกิดเป็นเสี้ยน ปัดหัวใจเวียน บ่เป็นนกกิน ปัดเสี้ยนและผ้าแพรวาตุโม ปัดเสี้ยนและผ้าแพรตุโมคิง ปัดกระลมแต่ปีกาย ปัดกระตายแต่ปีก่อน ปัดกระลมแต่แม่ควาย ปัดกระตายแต่แม่ช้าง ปัดตะกอหนู บ่กลัว ปัดตะกอประจัน ประกัน เอาสึก ปัดกอมือ ปัดกอวันผีแตง นะครับ กระไม้เป็นลูกของน้ำใส่คนกับประจัน กับเกียร์ปีกระไม้ กับผีแตง มันก็ได้ผีเสด็จกับผี สุบดีคอนกะเล็กกูสิตาม สุบดีแซ่ประกำกูสิพาด พัดตั้งแต่หัวปีติดแต่หัวเป้าและเข้าออกไป นี่เรื่องอีตาถ่ายรูปนี่ นี่หัวได้ จริงใจได้
ไป
อ้าว อันนั้นคือเก้าวันนี้แล้วแหละ ของดี ของให้นี่ ของดีคุ้มมาบัดนี้
เออ เอาเข้ามาของดีนะ
เอาเงินเอาคำ มึงประมาณนั้น
เออ ถ้าตุกกุ้งนำได้เดี๋ยวนี้ คุณหมอ
ลูกนั่งบ่ ลูกนั่งบ่
รออยู่นี่
แขนได้บัดนี้
แขนทุกแขนยากนี่